สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการไอเชอร์และของเล่น วันนี้เราจะมารีวิวอะไรเอ่ย นี่ วันนี้เราจะมารีวิวบังหน้า วันนี้เราจะมารีวิวชุดน้ำชายามว่าง นี่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็น อันนี้ แก้วน้ำนะคะ ก็จะเป็นวิเทียมอะไรต่างๆนะคะ เป็นแก้วน้ำชาแสนหวาน ชุด น้ำชายามว่างสตรอเบอรี่ช็อตเค้กนะคะ ก็จะมีแก้วน้ำชาเค้กอะไรแบบนี้นะคะ งั้นเรามาแกะกันเลยค่ะ นี่นะคะ ราคา129 บาทค่ะ ก็จะมีสมุดระบายสีแถมด้วยนะคะ พร้อมกับนิทานทาดา นี่คือเจ้าหญิงโบริกิน เข้าใจนะ อันนี้เขาก็ให้เราวาดรูปด้วยนะคะ มีชุดเจ้าหญิงใส่ไอ้นี่ทำปากอยู่ สวยมาก อันนี้นะคะก็จะมี เกมนะคะให้เราเล่นด้วยนะคะ นี่ มีเพียบเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมารีวิวของเล่นกันเลยเพียว นี่นะคะคือของเล่นของเรา แกะออกมาเลยนะคะ มันแกะไม่ออก ไม่มีรูเลยอ่ะโอ้ ดังกังเลย ไปแกะ จำวิส นี่นะคะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเปิดได้ไหมอ๋อเปิดได้ค่ะเปิดได้ เดี๋ยว เกะกะ แกะ โอเค เราได้ทำการแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขอจัดก่อน โอ้ อันนี้คือขนมอะไรเนี่ยไม่เคยกิน แล้วก็ นี้ค่ะแล้วก็แบบนี้ค่ะ นี่สวยไหม และตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้ำชาค่ะ พวกแก้วน้ำชาแบบนี้นะคะ ก็ โอ้ อุ้ยคือเหมือนช้อนมันจะหนักมากๆเลยนะคะโอ้ ช้อนอะไรก็ไม่รู้นะหนักนะ โอเคนี่นะคะคือทั้งหมดของเรานะคะโอ้บรรยากาศสวยเนาะ นี่คือทุกทั้งหมด ของเรานะคะนี่ เจกันอันนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเปิดได้ไหมน่าจะเปิดได้อะค่ะ อ๋อมีสกอตเทป เขาติดสกอตเทปใส่ไม่ให้เด็กรู้นะคะ โอ้โห นี่เขาจะไม่ให้เด็กเล่นใช่ไหมคะขี้ชี้เกินไปแล้ว อ๋อภาษาเหนือเรียกว่าอะไรคะ ขี้เหนียว ขี้เหนียวหรือข้าวเหนียวนั่นเองนะคะโอ้โห สงสัยจาก ที่คนเหนือชอบกินข้าวเหนียวก็เพราะว่ามีคำว่าขี้เหนียวข้าวเหนียว นี่นะคะสามารถเปิดปิดได้ค่ะ เรามาแกะกันอีกอันนึงเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเหมือนของอันนี้นะคะ หนูว่าอันนี้มันสลับฝากันหรือเปล่าคะ เหมือนเขาไม่ให้เด็กเล่นอย่างนั้นเลยค่ะ อ๋อสงสัยเขาให้ผู้ใหญ่เล่นมากกว่าเด็กมั้งคะ พนักงานเซเว่นขี้เหนียว ติดมือค่ะเอา มา พนักงานเซเว่นข้าวเหนียวน่ะ สลับฝากันซะเลย ฝาสีต่างกันนักนี่สลับฝากันซะเลย โอ๊ย โอ๊ย เป็นอะไรเนี่ย โอเค แล้วอันนี้นะคะก็ เสร็จแล้วนะคะสำหรับชุดน้ำชายามว่างของสตรอเบอรี่ช็อตเค้กนะคะ กัดไม่เข้า แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเสิร์ฟให้แก่ลูกค้าของเรานะคะ ไป เอาไปเสิร์ฟเลย นี่ค่ะ นี่คือจานเสิร์ฟของเรานะคะ นี่นะคะเราจะทำน้ำชา เราจะทำน้ำชากันนะคะ ว้าว โอ้ยช้อนหนัก เดี๋ยวลูกค้าไม่พอใจ ช้อนหนัก อ๋อ ช้อนหนักค่ะ ช้อนหนัก เดี๋ยวลูกค้าไม่พอใจค่ะ โอ้ แจกันหล่นค่ะ อ๋อไม่ใช่แจกันเนาะ แจกันแบบน้ำชาค่ะ แจกันแบบกระติกน้ำชาค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะเราก็จะ เอาไปเสิร์ฟให้แก่ลูกค้าของเรา เอาไปค่ะ รับไปเลยค่ะ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าของเราไม่พอใจอย่างแรงค่ะ อารมณ์เสียใช่ไหมคะ โอเคนะคะ งั้นดิฉันกินคนเดียวนะคะ โอ้ อายหมดแล้วค่ะ แม็กล่าค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราไปส่งให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะคะเราก็ไป เก็บไว้ที่เดิมของมันนะคะแล้วก็ วันหน้านะคะถ้าเกิดว่า มีอะไรมารีวิวอีกนะคะเดี๋ยวน้องอายช่าจะเอามารีวิวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย